สวัสดีครับเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ผมจะมาแนะนำนะครับ วิธีการเอาลิงก์แผงลอตเตอรี่ของเรานะครับ ส่งให้ลูกค้าเพื่อที่ลูกค้าจะได้ซื้อลอตเตอรี่ผ่านแผงลิงก์แผงเอ่อลอตเตอรี่ของเราเนาะนะครับ เราก็จะ เอ่อ ได้รายได้จากการขายลอตเตอรี่นะครับ วิธีการก็ง่ายมากนะครับ ให้เราเข้าไปที่เอ่อเมนูนะครับแฮมเบอร์เกอร์ปุ่มซ้ายบนปุ่มนี้นะครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆก็จะเจอนะครับลิงก์สำหรับส่งให้กับลูกค้านะครับ ตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมได้ทำการ เอ่อไม่ใช่อ่ะผมได้ทำการ mark ไว้นะครับ ลิงก์นี้นะครับ ก็ให้เรากด ที่ปุ่มคลิกเพื่อคัดลอกเลยนะครับ ทีนี้เพื่อนๆก็สามารถเอาลิงก์นี้นะครับ ไปส่งให้ ลูกค้าของเราได้เลยเนาะนะครับอ่ะเนี่ยเนี่ย ผมส่งให้ดูนะครับ อ่านี่ก็ส่งเข้าไปเนาะนะครับ ก็ ลูกค้าก็สามารถกดกดสั่งซื้อผ่านลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ก็ง่ายมากเนาะสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน ในคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ